สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาจ้าตามแม่วาไปกินบุฟเฟ่เก้าสิบเก้าบาทตรงสี่แยกท่าพระเลยจ้า แถว เอ็ม อาร์ ที เลยพี่น้องจ้าไม่ว่าจะขึ้น เอ็ม อาร์ ที เอ้ยไม่ใช่ คือ
เอ็ม อาร์ ที ใช่
เอ็ม อาร์ ที ไป ตรงนี้ขึ้นขึ้นบันไดเลื่อนไปจ้า ตามมาจ้า
ตอน ตามแม่วาไปกันเลยค่ะ ถ้ามาทาง เอ็ม อาร์ ที นะคะ ให้ไปลงตรงแยก เอ่อ ตรง
ทางออกที่หนึ่ง
ใช่ ทางออกที่หนึ่งกันค่ะ ถ้าเราลงไปข้างล่างแล้วนะคะ ก็จะเจอกับวินมอเตอร์ไซค์
ใช่ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยจ้า ก็ถึงจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าแม่นี่แม่ว่าพามากินหมูกระทะจ้าหมูกระทะ เอ่อต้องตาบุฟเฟ่หมูกระทะต้องตาเก้าสิบเก้าบาทจ้ะทุกคนถูกมากแม่ว่าลองดูมาครั้งแรกมาลองดูจ้าพี่น้องจ้าลองเบิ่งจ้า
มาถึงร้านแล้วค่ะ ร้านชื่อต้องตาหมูกระทะบุฟเฟ่นะคะ ราคา เก้าสิบเก้า บาทค่ะ ราคาของเด็กนะคะจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ เอ่อ ร้านจะเปิดที่เวลา ห้าโมงค่ะ ถึง สามทุ่มนะคะ แต่ว่าน้ำเนี่ยจะต่างหากนะคะ มีน้ำเปล่าแล้วก็น้ำเป๊ปซี่ค่ะ เขาจะมีน้ำแข็งให้ถังใหญ่ๆด้วยนะคะ
จ้านี่แม่วาจะตักส้มตำจ้ะทุกคน นี่มีวุ้นเส้น เห็ดเข็มทองจ้า ตักส้มตำไปกินก่อนจ้า ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
ร้านนี้เด็ดมากนะคะ ส้มตำแซ่บสุดๆ แม่วาบอกมา
จ้าจ้า
เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นๆกันบ้างนะคะ อันนี้เห็ด
หยิบเห็ดเห็ดเข็มทองเนาะ เห็ดเข็มจ้าผักบุ้งจ้ะทุกคน กินผักบ้าง ต่อมาก็ลูกชิ้นจ้ะลูกชิ้นเขาก็อร่อยนะ ลูกชิ้นก็แซ่บจ้ะพี่น้องจ้าตักบ่อั้นจ้า บุฟเฟ่แล้วแต่เราจะเอา คุ้มมากๆเลย อันนี้หัวใจจ้า หัวใจหมู หัวใจนี่ก็ย่างแซ่บหลายจ้า อันนี้เป็นไก่ ไก่หมักจ้า ไก่หมักก็นุ่มๆ
มีอย่างอื่นอีกนะคะ
ใช่ แล้วเรียเขาจะเอาหมูกระเทียมอะไรนะกระเทียม
หมูพริกไทยดำ
เออนั่นแหละเลยชอบกิน
อันนี้แม่วาตัก
เมื่อกี้
ปูอัด
ปูอัดไม่ว่ากินปูอัด อันนี้ไม่เอาหมูธรรมดา หมูหมักธรรมดาเลยเขาจะเอาหมูพริกไทยจ้ะ หมูพริกไทยย่างก็อร่อย แซ่บจ้ะทุกคนนะหมูพริกไทยจ้ะ อืมได้หมักเอาได้หลายแน่ แต่เราทีหลังเราก็มาเติมอีกเนาะ มาจ้าพี่น้องจ๋ามากินส้มตำแม่ว่าจ้า ส้มตำออเดิร์ฟก่อนเลบ่กินจ้าแม่ว่ากินคนเดียว
อันนี้เมนูเด็ดของร้านเลยนะคะ
อืม
ตำใหม่ๆสดๆ
อืมแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ๋าแม่ว่าเติมจ้ะเติมไอ้สามสี่สองเลยจ้ะมากินนำกันจ้า
อันนี้เมนูนะคะ ของร้านว่ามีอะไรบ้าง
จ้ามีหลายอย่างเลยจ้ามีตับมีหัวใจแล้วก็มีกุ้งมีปลาหมึกจ้าอันนี้น้ำจิ้มเขาก็เด็ดมากซีฟู้ดซีฟู้ดแล้วก็เป็นจิ้มสุกี้อุ๊ยลืมกินลอดช่อง
สุกี้
<laughs> ลอดช่องอุ้ยอยากกินมากเลยนี่จ้าหลายอย่างเลยจ้าตักไม่อั้นจ้าทุกคน
ของเขาเติมตลอดตลอดเลยนะคะ
ใช่หมดแล้วก็เติมใหม่จ้านี่เลยเราก็ย่างกันเนาะเลยย่างกันกินสองคนกันเลยย่างย่างปิ้งย่างก็มีผักเลยจ้ะลูกชิ้น
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ก็มากินปิ้งย่างหมูกระทะกับแม่นะคะ มากินด้วยกันนะคะ
จ้ะพี่น้องจ้าไม่ว่าตักปูอัดจ้ะพี่น้องจ้ากินน้ำกันจ้ะปูอัดลูกชิ้นสุกแล้วค่ะสุกแล้วแล้วก็มาตักขึ้นมาเลยจ้านี่ก็กุ้งจ้ะกุ้งไม่ว่าแกะกุ้งลงกุ้งก็ตักไม่อั้นจ้ะพี่น้องจ้าหวานหวานแซ่บๆจ้านี่จะย่างชุดใหม่ลงลงไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง
มาจ้ามาดูกันว่าเลกินอะไรบ้าง อันนี้ชามของเลนะคะ นี่ของเลมีลูกชิ้น เป็นลูกชิ้นหมู เลจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะทุกคน
เดี๋ยวเติมอีกต่างหากนะเนี่ยลูกชิ้น <laughs> มันอร่อย
ใช่ อันนี้ก็ไก่ อันนี้เป็นไก่จ้า แล้วก็มีหมูด้วยหมูพริกไทยดำที่เอามาเมื่อกี้กัน เอามาย่างแล้วตอนนี้ได้แล้ว แล้วก็กินจ้ะ แล้วก็มีกุ้งด้วย อ่า จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดมากเลยนะทุกคน น้ำจิ้มเขาทำเองนะจ๊ะ อร่อยสุดๆ มากินกับเลด้วยกันนะคะทุกคน
มาจ้าพี่น้องจ๋ามากินนำแม่วาจ้า ย่างเรียบร้อยแม่วาเต็มชามใหญ่ๆพี่น้องจ๋า บ่แม่นชามน้อยๆเดะชามใหญ่คักจ้า มาจ้า กุ้งจ้ะพี่น้องแล้วก็หมู พริกไทย อันนี้อันนี้หัวใจจ้ะพี่น้องจ๋าแม่วาหัวใจมักคักหัวใจแซ่บ มาจ้ามากินนำกันจ้า น้ำจิ้มจ้ะตักมาไม่เยอะย้านบ่เบิดพี่น้องจ๋า
อันนี้แม่วาเอาน้ำจิ้มสองอย่างรวมกันเลย
จ้าเป็นเป็นอะไรนะซีฟูดกับไอ้เขาเรียกว่าอะไรสุกี้รวมกันแซ่บจ้ะปูอัดก่อนเลยจ้ะพี่น้อง
สุกี้
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเขาแซ่บคักพี่น้องจ๋ามาจ้ะนี่หัวใจต่อเลยจ้ะ บ่บ่เหนียวเลยจ้ะแซ่บ
หมูไก่เขาไม่เหนียวไม่คาวเลยนะ
อืมใช่ๆไม่คาวเลยจ้ะพี่น้องมีกุ้งจ้ะกุ้งก็หวาน ตักบ่อั้นเลยจ้ะ เพิ่น อั่น เอามาเทเรื่อยๆนะกุ้งเบิดก็เอามาเท ทุกอย่างเลยจ้ะตัก ตักหลายเท่าใดก็ได้
อืม เขาเติมตลอด
อืม
โอ้ มุมเราดีนะเห็นชื่อร้านด้วย
อืม ใช่คุ้มมากๆเลยจ้ะมันเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็ มีมีน้ำด้วยน้ำกินสองคนพี่น้องจ๋าก็สี่สิบกว่าบาท สองคนนี่นะกินแค่ สองร้อยสี่เท่าไรสี่สิบแปดบาทเนาะสองร้อยสี่สิบแปดบาทพี่น้องจ๋า
อืม สี่เจ็ดหรือสี่แปด
สี่แปดเพราะว่าทอนมาให้อยู่เหรียญสองบาทนะ
อืม
อืม สองร้อยสี่สิบแปดบาทอุ๊ยคุ้มมากจ้ะพี่น้องบางทีกินที่อื่นน่ะนะสองร้อยสี่สิบบาทสี่สิบแปดบาทเนี่ยกินได้คนเดียวเลยจ้ะ
ที่นี่ก็คุ้ม
อืม คนคนหลายจ้ะพี่น้องจ๋าต้องรอคิวเนาะคิรอคิวสักพักหนึ่งจ้ะ แต่หั้นบ่รอบ่โดนดอกจ้ะ แซ่บน้ำจิ้มเพิ่นก็แซ่บ
เขาเรียกว่าคุ้มค่าแก่การรอคอย
ใช่คุ้มมาก แต่ไปกินที่อื่นบางทีรอรอนานกว่านี้อีกแต่ก็ราคาก็แพงกว่า นี่แม่ว่าก็มาครั้งแรกจ้ะพี่น้องจ๋า มาลองเบิ่งแต่แซ่บทุกอย่างเลยจ้ะ
ติดใจสงสัยจะได้ไปกันอีก
อืม ใช่มื้อดังไปอีกจ้ะพี่น้องถูก
มากันตอนสว่างกลับกันตอนมืดเลยนะคะ ตอนนี้เราก็กินกันเสร็จแล้วนะคะ กับร้านบุฟเฟ่ต์เก้าสิบเก้าบาทนะคะ
ขอบคุณจ้าเพื่อนพี่น้องจ๋าที่เข้ามารับชมจ้าแม่วาไปก่อนนะจ้าสวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
ทำไมมืดๆจังเลยอ่ะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย